พี่รุ่งพามาดูที่ดินแปลงใหม่ในเขตหนองตะพาน ที่ดินแปลงนี้มีดีอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับเพจร่มรื่นแลนด์ พามาดูที่ดินแปลงใหม่ในเขตหนองตะพาน ที่ดินแปลงนี้นะคะ การเดินทางสะดวกสบายมาก เริ่มจากเซ็นทรัลระยอง ขับตรงมาที่แยกมังคุดนะคะ เมื่อถึงไฟแดงแยกมังคุด เราเลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาแค่ 2 นาทีถึงครัวมะพร้าวคู่ เลี้ยวขวาเข้ามาเพียงแค่ 150 เมตร เราก็จะจอดที่หน้าที่ดินเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เราแบ่งเป็น 100 ตารางวา ขนาดกำลังดีสำหรับสร้างบ้านเดี่ยว บ้านเล็กๆในสวน แปลงนี้ล้อมรอบไปด้วยสวน ไม่ว่าจะเป็นสวนหมาก สวนมังคุด สวนพลูนะคะ บริเวณใกล้ๆนี้ก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะคะ ในปี 65 นี้จะมีร้านกาแฟเปิดใหม่อยู่หน้าที่ดินเลยค่ะ ที่ดินที่เรายืนอยู่นี้นะคะ เราแบ่งขายเป็น 100 ตารางวาขึ้นไป พร้อมกับขยายไฟและดึงประปาให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ เราก็มาอยู่รวมกันที่นี่ได้ รับรองได้ว่าที่ดินแปลงนี้จะทำให้คุณมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ